นี่โอ้ยเอาแล้ว
สักทีครับ
เปลี่ยนเมื่อกี้นี่ไง
โอ้กดแล้วกดแล้วทำให้ครับ
กูตักอีกแล้ว
เสียไหนมันเสียไหนนกกวาดดิ ดีนะเป็นกลางวัน ไปตั้งนู่น
นี่ขั้นสองขั้นสอง กดแล้วเฮ้ย ใส่คาปาก
สวัสดีครับนานาวันนี้ก็ นี่นะครับ วันนี้จะมาลองหมายนอนอุ่นแคมป์นะครับ นอนอุ่นแคมป์นครปฐมครับตอนนี้ก็จะมีหมายตกปลาตอนนี้ผมก็จองหมาย6คือตอนนี้เขาก็กำลังเก็บของอยู่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็รอเขา นะครับเนื้อกินนี่แล้วครับนะโอ้โหปลากินดีเหมือนกันครับ
สำหรับวันนี้เราก็ใช้เหยื่อสลัมของน้าเบิร์ดเหมือนเดิมนะครับ
ต่อไปนี้ที่เป็นการแสดง
แพ้ครับเหยื่อ ตอนนี้ล่มงอแล้ว ล่มมันอ่อน มันฝั่งทีนี่ตีไปเรียบเต็มที่เลยคอมหมด ก้อนแรกก็เอาใหญ่ๆ อิ่มเลย ไกลแล้ว
ยกกระเป๋าให้กับพี่บี
กระเป๋าออสอยู่นี่เหรอ
พี่ ยูทับเลย
อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ว่ะช้อนบ้าง
ไม่ต้องหรอกพี่ ก็แลเบาๆหนักอยู่พี่
เนี่ยบอก อ้าว
เอามาก่อน
แนวไหนวะ
แรกมาแล้ว อ้วนไหมในปลาเนี่ยอ้วน
ใช่งาน ใช่ดีหรือเปล่า วีซ่าทำงานแล้ว
นี่ครับ ตัวแรกของวันนี้ตัวแรกก็ฝ่ามือครับ นอนอุ่มแคมป์ตัวแรก
ตรงนี้เซเว่นน่าจะอยู่ปากทางบ้าง
พี่คันสองคันสอง
กดแล้ว
เอ๊ะ
ใส่คาปาก
อยู่ด้วย
วิ่งออกซ้ายไปแล้ว
ตักตัก
ตักตรงไหน
โอ้ยอยู่นี่ก็มี
เราขึ้นมาก่อน เมื่อกี้คันหนึ่งเมื่อกี้คันสอง
ไอ้แม่นแย่งปลาเขาบอกเขามาทางนี้
มันวิ่งไป
ตักตรงไหน แล้วลงไปรอ
สลายเขียวมาเลย จุ่มไหมจุ่มไหม
โอ้ยเขาแซงแล้ว
แตงตรงนั้นโอ้ตัวนี้
ขึ้นทางพี่ด้วยไงก็สายพี่มันอยู่ฝั่ง
โอ้ยตัวใหญ่เลย
โอเค
ขึ้นทางนี้ได้ที่ไหน
ปล่อยให้มิดไม่ได้หรอกเราอยาก ถ้าปลาได้เยอะแล้วเราปล่อยแล้ว
ไปสับเอง
เราขอ นี่สวยครับ อุ้ย หลุดแล้ว
หนึ่งก็ได้ไม่หนึ่งเข้าดี
ตัวที่สอง ถ่ายรูปอย่างเดียว
เอาขอพายเรือไปแล้วขอพายเรือ
เราจะได้แต่ละตัว
ขอพายเรือไปแล้ว
ฮะ
ขอพายเรือไปแล้ว
ตีอย่าบอก บ่ายสามเลย ผมอะลา3 วันทุกปีเลย
คันแรกพี่ผี เอาเลย
โอ้ยเหี้ยจำกัน โอ้โหจับคันผิด ตัวเล็ก
ช้อนไหม
ตัวเล็กไม่อยู่แล้วเราจับคันผิด
เราก็บอกว่าคันแรก
คันแรกยืนเราคว้าคันผิดเฉยเลย
จับคันไหน
เราจะวัดเราคว้าคันผิดฮะ
จับคันสอง
เฮ้ยคว้าอย่างนี้เลยขาว่าว
ไม่โดนคัน
เออคว้าไม่โดนคัน มัวแต่มองปลายคันอยู่มันดึงยังมันดึงยัง เราจองไม้
เออพี่ผีไม่ลองเปิดไฟมุด
น้อยหน้าที่ไหนอะดูดิ3-4 ตัวแต่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยคันเดียวจองสี่ตัวแล้ว
เอาเว้ยกิโลที่สองแล้วคราวนี้มึง เหยื่อกู ลิซ่า เฮ้ยมันวิ่งไปก็เลยลองวัดดูใช่เปล่าวะ
ดูอยู่บ่ ดูอยู่บ่เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย ตัวตัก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 
ตัวหรือตอ ติดต่อไปแล้ว
ได้ปะล่ะ
มันเราผมเห็นมันโอ้อยู่
ดู ตักตัก
ไหนอ่ะ
หมดไหม มาเด้อ
เฮ้ยเขาฟ้าเลย
อย่าเฝ้ายืนไว้ก่อน
ไปยกแล้ว โอ้ยปลาคืนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเลย
เออ
ไซส์ก็สวย
เพราะว่า สายเอ็นมันวิ่งไปทางไหน โอ้โหก็คือตะเพียน
สิ่งไหนไม่ใช่ของเรา ปล่อยความผูกพันที่มันคอยวิ่งตามเป็นเงา ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร ไม่เคยหวังกับคำพูดของใคร
เข้าช่องไหนวะ
เอาอีกแล้วเอาอีก
ตากแดดยามเช้า
ไปนู่นเลย
แค่ได้นั่ง
โอ้มันติดเป็นสองตัว
เสียงนกเจือยแจ้วตากแดด
ไอ้ผี เอาก่อนเขาอีกแล้ว
ตลอดแล้วก็เงียบ
เฮ้ยไม่แน่นะ ถ้ายังไม่มีใครมาตีพี่
ถ้ายังไม่มีใครมาไม่แน่นะ
ตัวแรกแล้วครับ 7:10 ตัวที่3ทันพี่ออสแล้ว
มันมีบอกกี่จุด
ไม่
ไม่ชัวร์
เขียนไม่เฉยต้องเอากิโล
ไม่มีคนตก
แก้มจะไปต้มเส้นทำไม นั่นนั่น
ดึงดึง
2-3 ครั้งแล้วนะมึง
อยู่
เปิดกล้อง
อยู่เอ้า
ไม่อยู่หรอก
น่ะ ได้ตักเลยโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้สากดอันนี้แล้วก็ ไม่นี่เฉย
ที่เดิมเลย
ที่เดิม
ที่เดิมมาตรงกลางมา
เดี๋ยวก่อน
ที่ตักกระชังเนี่ย หาด้ามใหม่นะ
สั้น
แนะนำให้นำน้ำยาวกว่านี้นิดนึงนะ
โอ้โหเปิดกล้องแล้วไปปิดกล้องเฉยเลยเสียดาย
โอ้ย
ทีแรกไงตอนที่วัด มันเต็มเดี๋ยวมันเต็ม
เฮ้ยใส่สวยบอกเมื่อกี้เอ้ย
โอ้ยไม่เข้าพี่ ชิบหายพลิกเลยพลิกเลย
เกี่ยวซะ
โอเค
ใส่สวยเมื่อกี้กว่าเมื่อกี้
มันดูดแล้วเนี่ย แค่นี้ออกสบายมากเนี่ย
มันแหน
มันมุดใต้กระชัง
มันอยู่ใต้สวิง นี่ครับ
ตรงไหน
นี่ก็ลงไปถามมึงดิ เนี่ย ป่าบัวเนี่ย ได้ป่าวะ
กินคันเดิมๆ
ทำให้ คนอื่นเขาได้บุญนะ
นี่
ไอ้เก็บปลากระเสียดมันต้มกับมาม่ายังอร่อย
ได้บุญนะ ไอทีที่นู่นยังลงไปเลย
นะ
มันยิ่งลึก
ตัวที่สี่
ไอทีที่นู่น
วันนี้ครับเช้านี้ตัวที่สองแล้ว
ประตูน้ำลงให้จัดสะอาดหมด
<laughs> ทิ้งอะไรทิ้งโทรศัพท์ทิ้งขวดเหล้า
ถ้ามันมีหินเรียบร้อย
เฮ้ยมันไม่สำคัญจริงๆนะเหล้าอ่ะ
ปลาต่ออย่างเดียวทิ้งเลย
เอาไว้ก่อนบอก
ขึ้นจนสุดเลยเมื่อกี้
ไม่ได้หรอก
นี่เมื่อกี้มองลอดขามาเลยเนี่ย เอาทิ้งไง
แล้วมีก้อนหินไหมไง
รีบก็ดีเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาช่างออก ถ้าปลาช่างออกเราไม่ต้องรีบ อันนี้มันไม่ได้ช่างออกได้คือได้แน่
แต่ของร้านข่าวไม่มีไอโฟนโยนมาแล้วนี่เป็นโดนขอบปูน
ไอโฟนก็ไอโฟน <laughs> ยังกระเด็นเลย
หายแล้วเวียดนามแล้วพี่
แสงนี้แล้ว
ถ่ายเบียดผมนะครับดูด้วย
แล้วใส่
เอาตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ยยังไม่อยู่
เอาเลยกลัวเสียเปรียบเลย ไอ้เหี้ยวันนี้กูเป็นคนตกปลาไอ้คนไอ้
เป็นคนหน้าที่ตกตากปลาอย่างเดียว
ตักปลาเปล่าวะ เนี่ย
กินอยู่หลุมนี้
จองกันนู้นจะตีอะไรตีกันนั่นเลย
ผมไม่เห็นเปลี่ยนเหยื่อสักทีเลยครับ
เปลี่ยนเมื่อกี้นี่ไง
โอ้กดแล้วกดแล้วทำให้ครับ
กูตักอีกแล้ว
โอ้โหไม่อยู่ใช่ไหม
โอ้โห ตายเลย
ลีลา
เสียของอีกแล้ว
โอ้โหเพิ่งตีไปเมื่อกี้กัน
แล้วก็ลงมาข้างล่างดูนะ
ส่งไปจนมันหยุดอ่ะ
มันไม่หยุดแล้ว
ไหนต้องไหน
ส่งไปยันตะข่ายเขาเลยแล้วก็ยิงตะข่ายมา
ได้ไอ้พีนิด
ไหนมานี่มานี่พี่มามามา
นี่ไหลอยู่ไหน
เอาผีมัน
มาดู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  โอ้
ยังวิ่งอยู่เลย
ยังไหลอยู่ไหลอยู่
วิ่งอยู่ไปอยู่ วิ่งอยู่
มันจะไปยันตะข่ายเขาเปล่า
ไม่น่าจะถึงนะ ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยแค่ฟอร์มขึ้นเหรอพี่
อุ้ยอยู่ว่า
วิ่งแล้วเพ่นด้วย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยผีเล่นหน่อยเว้ย
ไม่อยู่อยู่เปล่า
อยู่ที่ขันอย่างเงี้ย
มันปลายนั่นหรือเปล่ามันดึกดึกดึก
ทำไมมันขนาดนี้วะ หรือว่าตัวเล็กวะ
ตัวเล็กว่ะ มาแล้วพี่
พี่ตา พี่เปล่า
ไม่รู้ว่าปลากระมังพี่เปล่า
อุ้ย
เดี๋ยว จมจุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มไว้เฉยๆกับสวิงจุ่มไว้ไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้นอยู่ใกล้ๆตัวเองอ่ะ
อุ้ยไอ้นั่นมัน นี่เปล่าไม่ได้เอาตูดออก
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ก็ล่างมาเว้ย ใช่ไหม
เออจุ่มไว้เดี๋ยว
ก็สั่งกับพวกแจกตูดออกเล่น
เอา ยก โอเค
ไซส์ไม่ใหญ่
ไปเลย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 อ่ะ
โลกว่า
โลเด้อ
ลงโลกว่าโลกว่ากำลังดี กระจายเอ้ยเสียสละปลากระมังตัวหนึ่งได้ผลเลย
แค่นี้ครับ
โอ้โห
เปิดจะไปข้ามปากมัน
เฮ้ยอย่าไปจับนะนุ่นไปเอาคลิป
ไม่ใช่ เส้นไหนมันเส้นไหนนักกวาด
มาตักนี่มาตักนี่
ไหนที่ตัก
กู
ทางไหน
ถ่ายเลย นี่แหละนี่แหละ
ลงไปนี่วะ
อุ้ยไปนู่นแล้วอุ้ยขาด หลุดไปเลยขาดเลย
ดัง
ปึ๊ดเลยไม่ใช่นี่มันไม่มีเบรก ไม่ได้เปิดเบรกโอ้วิ่งออกปุ๊ดขาดปึ๊ดเลย
พ่อเดี๋ยวพี่
เออ ไม่
นี่ไม่เอาแล้ว
โอ้โห
ทำไมวะ อยู่
อยู่ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเหรอ ไปแล้วอ่ะ
อยู่
ไม่อยู่แล้ว คันพุ่งยังไม่อยู่อีก อยู่ไกลเกิน
ตัวใหญ่
เฮ้ยไอโดเปล่าวะเฮ้ย
ปลานิลนี่แหละ
หน่วยส่งเสริมว่ะ เอออย่าให้หลุดเลยเว้ย
หนึ่งคนกลับด้วยบ่เนี่ย
กินสองตัวสองคันเมื่อกี้วัดไม่ติด
ใส่โลคน
ไม่ถึง
ยังไม่ถือ
วัด
นี่ยังไม่ถอดออก
เป็นก้อนหมดเลย
ใครมาเทเป๊ปซี่อะไรตั้งไว้นี่ อ้าวเขามาหกแล้ว
อันนี้ครับตัวที่ 3ของวันนี้นะครับปลานิล ใหญ่อยู่พอฝ่ามือเกิน นี่ก็นะครับ 11 โมงเกือบเที่ยงแล้วได้เวลากลับแล้วได้แค่นี้ <laughs> เหรอ โอเคครับนี่เราก็จะมาส่งงานครับ ได้ไม่เยอะแล้วครับ <coughs> วัดปลาไม่อยู่เฮ้ยออสที่ปลาคันอยู่นี่อันหนึ่งใช่ไหม เอาผีเสื้อออกมา ได้สักกี่ตัว ใช้ดีอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย ได้ไม่เยอะ <laughs> ตัวใหญ่ โอ้เดี๋ยววาง <laughs> ปลานิล5ตัว <laughs> ปลานิลได้5ตัว
วัดไม่ติดกันนะ
วัดไม่ติดกัน ตัวไม่ใหญ่อันนี้ไซส์ดีๆประมาณนี้นะครับ
เอาไม่ทันบ้าง ไซส์สวยเลย
เนี่ย เวลาก็ ปลาจะกินช่วงเช้ากับช่วง
เย็น
ปลากินช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ ช่วงกลางวันไม่ค่อย ครับได้แค่นี้ครับ นี่ปลาที่ได้ ตะโกกเล็กๆ2ตัว3ตัวตะเพียนตัว ปลาไซส์งามเลยครับ โอเคครับแล้วก็ฝากช่องน้าผีไทยใหม่ด้วยนะครับ